สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีคัรับ
บ
ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ Channel Fanboys วันนี้ก็จะเป็น
มาแล้ว
EP ที่ 7 ของการทำ Reaction Pilot GMMTV 2026 นะจ๊ะ
ใช่
แล้วก็เรื่องที่19แล้วเนาะ
เยอะมากเลยนะ
นั่นก็เป็นเรื่องที่ 19
อืม
โอ้โหเดินทางมาเกินครึ่งทางทุกคนดีใจกับเราด้วย
เรื่องนี้หนึ่งใน
เธอเราเหมือนแบบเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งเลยอะมี12
และ
EP แล้วเรามาถึง <laughs> เกินครึ่งละ
แล้วเรื่องแรกของ EP นี้ที่ลุงเลือกมาก็คือเป็นหนึ่งในมันมีหนึ่งในเนี้ยเป็น คู่ใหม่
เป็นคู่ใหม่เหรอ
คู่ใหม่
เออ หนึ่งในนี้เป็น
หมายถึงว่ายังไม่มีมาเลยแต่แบบจับใหม่เลยอย่างเงี้ยเหรอ
เขายังไม่เคยคู่กันมาก่อน
อ๋อยังไม่เคยคู่กัน
วาย
เออ
เป็นคู่ที่ต้องแก้บนไหม
ก็อาจจะนะเพราะฉันเคยเห็นใน X อยู่เยอะอยู่นะที่เชียร์คู่นี้อะไรอย่างนี้
ก็เหรอ อืม
ก็คือเจจุกและ
โอ้ย <laughs> เข้าตัวตลอด
และจุดๆๆเท่าไหร่คน
เราไปดูกันเถอะไปให้มันได้เสียใจเล่นไป
ได้ เนาะก็เรื่องนี้คือชื่อว่าเรื่องหงเสงคลุกฝุ่น
แรงมาก
Lovers and Gangster อุ้ยก็จะมีความนัก่เลงป้า
ใช
Gangsters
นักเลงแน่นอน
ก็น่าจะเนาะ
ชื่อก็นะนักเลงแน่นอนแล้วไปดูกันเถอะ
ไปจ้า อู้
มองไม่เห็นค่ะ
<laughs>
มึงกับกู เราคงไม่มีวันกลับมาเป็นเพื่อนกันได้อีก
ว้าย
อ๋อ ปอปอเหรอ
และกู ก็ไม่มีวันให้อภัยคนที่ฆ่าพ่อกู
อืม
ใครอะฉันมองไม่รู้เรื่องอะ
พี่เกรซพี่เกรซ
เกต
ว้าย
ตะวันแตกบูรพาเหรอ อุ้ย
โอ้
ฟอสบุ๊ก
ก็คือ
ผมขอเข้าแก๊งเก้ายอดด้วยดิ ผมจะตามพี่ไปตลอดจนกว่าพี่จะรับผมเข้าแก๊ง
ถ้ามึงประกอบปืนเสร็จตามเวลาที่กูกำหนด กูอาจจะให้มึงเข้าแก๊งก็ได้
โอ้โห
อือ
เรื่องนี้กสีได้
ยอมรับผมเข้าแก๊งแล้ว
หือ
เพศสมใจแล้ว
ใช่ปะ
เออ
<laughs> เรื่องนี้คนพี่เดชพี่เดชคนเท่
โอ้ย
เฮ้ย
นั่นไงป้า
ว้าว ว้าว
เกมนี้มันไม่ได้วัดแค่กำลังเว้ย
อร่อยอ่ะ
มึงถนัดเล่นกับใจคนสินะ
มึงกลับไปกินน้ำเต้าหู้แล้วนอนซะ ชีวิตพวกกูไม่ได้เจ๋งที่มึงคิด
กูมาตามน้องกูกลับบ้าน
อย่าแตะต้อง เด็กของกู
อืม
โว้
ไป
จะไปไหมเนี่ย ดูหนังอะ
ถ้าชีวิตจริงเรามีความสุขเหมือนหนังก็คงจะดีเนาะ
อยู่กับนักเลงอย่างกูอะสุขได้แค่นี้แหละ
499เหรอ
เออมันออกแนว2499เนอะ
เออเออ เขาจะอยู่ในยุคประมาณ2499
เนี่ย
ก็มึงบอกว่ามึงอยาก กูบอกตอนไหนว่ากูอยาก ถ้ามึงเข้ามาใกล้กว่านี้อีกนี่กูจูบมึงแน่
เออ
ว้าว
ให้กูถอดคนเดียว กูว่าอายเป็นนะ
เจ๊คนนั้นทำดี เฮ้ย
แล้วพี่เคยคิดปะว่าถ้าไม่เป็นนักเลงพี่จะเป็นอะไร
เอาเสาต้นนั้นก็นะ
ก็คงจะหนีไปให้ไกลไกลจนไม่มีใครรู้จัก ขอหนีไปด้วยคนดิ ระวังจะเป็นหนีเสือปลาจระเข้แค่มีนายอยู่ด้วยก็พอแล้ว
เออ
แค่มีนายอยู่ด้วยว่ะ
พี่เสกไว้ส้มไว้ใจได้จริงๆเหรอวะพี่
มิตรภาพอีกแล้วเหรอ
เมื่อคืนมึงไปเจอใครมา มึงก็รู้ว่ามันฆ่าพ่อเรา มึงยังจะไปรักกับมันอีกเหรอ
ว้าย
ถามจริงๆนะเว้ย นายจะรักคนที่นายไม่ไว้ใจได้ยังไงวะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ โอ้
อืม
เป็น
โอ
ไม่ใช่มิตร้ภาพละ
มิตรภาพ
ซ้ายชนซ้ายชนซ้าย โอ้ย
ชีวิตคนเรามันก็อันตรายแบบนี้แหละ
ว้าย
แต่ถ้ามีใครสักคนเสี่ยงไปด้วยกัน มันก็คุ้มที่จะเสี่ยงไม่ใช่เหรอ
โอ้โอ้โอ้
ก่อนจะโดนเก็บกวาด เราต้องเก็บกวาดโลกนี้ก่อนว่ะ
ตกใจ
<laughs> เป็นไงเป็นไงบอกแล้วว่าเป็นคู่ใหม่
2499อันธพาลคอเมืองบวกตะวันตัดบูรพา
แล้วพอลุงดูแล้วว่าลุงนึกถึงอีกคลิปคลิปหนึ่งอ่ะที่เป็นซีเป็นละครของช่องวันอ่ะ มึงกับน้องกูกูกับพี่มึง <laughs> จำได้ปะ เพราะในเรื่องอ่ะ
จำไม่ได้อะ
ในเรื่องอ่ะพี่เกตอ่ะเป็นพี่ชายของกสิแต่อยู่คนละ
เป็นพี่ของกสิ
อ่าอ่า
แก๊งกันกับฟอส
แต่กสิไป
แล้วกสิอ่ะดันไปติดฟอสเงี้ย
อืม เก้ายอดเก้ายอด
แก่งเก้ายอด
เออ แต่จริงๆอ่ะ
เออแกงเก้ายอด
ไอซีรีส์เรื่องเนี้ยมันสร้างมาจากนิยายสองเรื่องนะแต่เขามาเป็นรวมกันเป็นเรื่องเดียว
นั่นคือ
อ๋อเหรอ
เออ นั่นก็คือหงเสนเก้ายอดกับ ใช่ไหมนะ อย่าพึ่งเลยเดี๋ยวพูดผิดไม่เอา
<laughs>
เอาซะถ้าอย่างนี้แสดงว่ามันต้องหงเสนกับคูขุนแยกกัน
แต่แต่ แต่รู้ว่ามันมีสองเรื่องแต่มันเป็นจักรวาลเดียวกันนั่นแหละแต่เขาเอามารวมกันเป็นซีรีส์เรื่องเดียว
อ๋อ เฮ้ยน่าเราว่าน่าสนใจเพราะว่า
อืม
มันมีความย้อนยุคเบา
ใช่มันย้อนไปประมาณ 2499อันธพาล
อืม
ๆ 2499
คลองเมืองอ่ะเออประมาณนั้นพอน่าจะเป็นยุคแก๊งสเตอร์
เรายังไม่เกิด
เออ
ของประเทศไทยไง
ใช
ยุคนั้นอ่ะ
่
ใช่
ยุคจิโก
แล้วมันเป็นยุคที่น้ำยังมัดถุงอย่างเงี้ย
เออน้ำดำน้ำแดงอะไรก็มัดถุงแบบม้วนม้วนไว้ตรงนั้นเออ
เออ แต่มัดถุง หนังยางอะ
นามัดถุงโปรโมทหนังด้วยภาพวาด
แล้วเออแล้วส่วนใหญ่แล้วถ้าต่างจังหวัดก็จะเป็นหนังกลางแปลงยังไม่มีโรง
เออ
อืม
หนังอะไรอย่างไปไม่ถึงเออส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยเหมือนที่เขาไปนั่งดูบนรถน่ะเห็นไหมสิ่งที่เขาชวนไปดูหนังกันแล้วนั่งบนรถดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
ยังเป็นหนังภาคอยู่เนาะ เลิศอะ
แล้วก็
ตึกซ้ายชนซ้าย
เกรดไปยังไงคะ
อย่าค่ะอย่าปักโพค่ะเขาบอกว่าให้ไปรอดูในซีรีส์ว่าจะเป็นเกรดไบหรือไบเกรดให้ตัดสินเอาเอง
ไปยังไงคะ
ไม่เฉลยด้วยเหรอ
ไม่ยายไม่เฉลย
แต่ฉันว่าเกรทไบท์เธอ
เขาบอกว่าให้คุณผู้ชมตัดสินเอง
แต่อย่างน้อยๆก็ไม่ใช่มิตรภาพละ
โอ
ฉัน happy ตรง้นี้
โอ้โหมิตรภาพอะไรแรกแลคโตบาซิลัสกันขนาดนี้
เฮ้ย
แล้วก็กสิ
เป็น
กสิเทแล้ว
เอ้ยก็สีได้เท่
ประสิทธิ
เมื่อเอาจริงๆนะใน pilot ฉันก็เห็นเท่อยู่ช่วงเดียวนะช่วงหลังมันก็กลายเป็น น่ารักบอกแบ็กอีกแล้วนะข้างหลัง
เท่ตอนประกอบปืนเหรอ
เออ พอข้างหลังไปก็บอกแบ็กอีกแล้ว
เอ้ยแต่ว่า
แล้วคือเป็นซีรีส์ยักษ์ปักลันเหรอเรื่องเนี้ย
เออ <laughs> จริงเนาะตัวอย่างไม่แล้วเรื่องนี้มีแต่คนบอกว่ามันเหมาะกับฟอร์ดมากเพราะว่าเป็นนักเลงเล่นเป็นนักเลงคือเล่นเป็นตัวเอง
คือฟอร์ด ฟอร์ดเนี่ยจะเป็นคนที่คือซ้ายสุดขอบโลกอีกคนหนึ่ง
แล้วเล่น
เออ
ไม่แล้วท่าเดินท่าอะไรของฟอสมันเหมาะกับคนนี้
ถ้าเดินก็
แล้วไงเออ
จริงจริง
มันเป็นคนท่าเดินมีเอกลักษณ์อ่ะเออ
อืม
จริงจริง
แล้วก็ยังมีพี่ม่อนพี่มาร์คพี่พร้อมอืม
แล้วพี่เกรดก็เข้าโอ้ย
เออ
พี่มาร์ค พี่มาร์คคือลุคเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
เอาจริงๆนะคือความที่ซีรีส์มันทำมาเป็นแบบมืดมืดคึมคึมๆเนาะบางทีดูไม่ออกด้วยนะว่าใครเป็นใครอ่ะถ้าไม่ตั้งใจดูอ่ะ
อืม ตอน pilot ฉันหาพี่พร้อมยังไม่เจอเลยใช่ไหมไหนพี่พร้อม
<laughs> ใช่ใช่ แต่ในนั้นแต่ตอนแนะนำตัวละครอ่ะมีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พี่หอมก็คือพี่หอมจะมาบล็อกแบ็กกับกสิอย่างนี้
ซึ่ง เอาอะไรมาบล็อกแบ็ก
<laughs> มาแวะแข่งกันเหรอ
บล็อกแบ็กแข่งกันสองคน
ก็ได้ให้
พี่พร้อมจะมาเสียงลำโพงเหมือนดังเสียงลำโพงมันงับ
เนาะก็
ไม่เพราะคนอื่นเขาแบบโอ้โหโอ้
ยักษ์
อ่า
ดูดันว่าวอย่างนี้
ปักหลันไปนะ
ถ้าเราพูดถึงไซส์ตัวเนาะพี่พอมันจะดูตัวเล็กสุดตัวบางสุดไงในบรรดาทั้งหมดตรง่นี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช
พี่หอมต้องสู้เขานะพี่หอม
พี่พร้อมสู้ได้ค่ะพี่พร้อมต่อยตีมาหลายเรื่องมาก
จริงนะดูแล้วนึกถึงคลิปนั้นจริงๆพี่มึงกับน้องกูอ่ะ
<laughs>
น้องกูกับพี่มึงแล้วจากนี้ไปเราตัดขาดกันอะไรประมาณนั้นนะ
อืม
นอนเนาะก็
น่าดูน่าดู
น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องน่าดูน่าดู
เออ น่าดูอีกแล้วต้องบอกงี้น่าดูอีกแล้วอีกเรื่องหนึ่ง
แล้ว จริงงั้นเราไปเรื่องถัดไปกันดีกว่า
จริง
ป่า
เรื่องถัดไปก็เป็นซีรีส์ที่เป็นจักรวาลเดียวกันอีกแล้วใช่ไหมกับซีรีส์ที่เราเคยทำ pilot ไปแล้ว
ใช
เรื่องอะไรอ่ะ
่
นั่นคือเรื่องรันไม่ชอบวาย
อะแล้วมันจักรวาลเดียวกันกับอะไรอ่ะ
จักรวาลเดียวกับนี่ไง เป็นขนมปังชีสเนย
ขนมปังชีสเนย
อ๋อเหรออ๋อ
จำได้ไหมที่เขา phone in เนี่ยเขาเรียก
จำได้จำได้
phone in ไม่ใช่ phone in ดิตายห่าเลยกู
วิดีโอคอล
ที่เขาวิดีโอคอลกัน
ลุง phone in เหมือนสมัยลุงเล่นเกมฮิวโก้
ว้ายใครเกิดทันฮิวโก้ไม่ได้เด็กแล้วนะคะ
แล้วไม่ทันเหรอ
ที่กด กดกดเบอร์
ไม่ทันเหรอกดสองให้วิ่งกดอะไรนั่นนะ
<laughs>
อ่ะ
นะก็
แรงมากอ่ะรันไม่ชอบวาย
ไปดู กัน
Enemy with Benefit เนี่ยชื่อเรื่อง
เลิศไปจ้า
อืม ก็ต้องไปดูว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะ
เว้ย เสียงที่ถูกต้อง
มันดูสีสัน
เว้ย
ว้าย กันเฮ
สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาแล้วเป็นศัตรูกันโดยธรรมชาติ
โอ้โห นี่ชุดทำงานเหรอ
พยายามหนีแค่ไหนก็ขัดแย้งกันอย่างเลี่ยงไม่ได้
สายไป2 นาที 48 วินะคะ ทีมเซลล์
และนี่ก็คือวายเวทกาศัตรูทางธรรมชาติของฉัน
ศัตรูทางธรรมชาติ
ฉันลาลาลินหัวหน้าฝ่ายขายที่เพิ่งย้ายมา งานกำลังรุ่ง ลูกน้องก็ดี ลูกค้าก็รัก แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
ยอดขายไม่ได้แปลว่ากำไรนะคะ ขายได้เยอะแต่เรียกเก็บเงินจากลูกค้าไม่ได้เนี่ย มันคือหนี้ค่ะ ไม่ใช่รายได้
ที่ไม่ว่าจะทำยังไง ฉันก็แพ้ทางเยนี่ทุกที
นี่คือเอกสารที่ฝ่ายขายทำมาผิดค่ะ กำไรหายไปเกือบครึ่ง คุณรันเอาเงินเดือนตัวเองไปจ่ายแทนเขาเลยไหมล่ะคะ เบิกค่ารับรองขนาดเนี้ย ลูกค้าเราต้องเป็นสุลต่านแล้วล่ะค่ะว่าคุณรันใส่สูตรผิดนะคะ
ผิดตรงไหนคะ
สูตร Excel
คนแบบเนี้ยนะ ให้เป็นเพื่อนหน่อยไม่อยากเป็นเลย พอดีทำงานที่เดียวกันนะคะ เดี๋ยวฉันไปส่งเอง
โอ้ยมาช่วย
โอ้ยโอ้ยเท่ว่ะ
โอ้ยเจเน่ ว้าย
ว้าย
เดี๋ยวคุณเข้าไปนอนในห้องได้เลย ฉันนอนโซฟาเอง
โอ้
โอ้
นอนเตียงเดียวกันก็ได้นี่คะ
พอเมาแล้วเป็นอีกพอเมาแล้วเปลี่ยนบุคลิก
วายเมามากแล้วนะ
ตอนจริงเหรอ
แต่ว่ารันก็เมานี่
นี่ไงก็ดูดิ คุณวายนะพอเมาแล้วเปลี่ยนบุคลิก
อย่านะว้าย
ว้าย
อื ม
บริษัท concern เรื่อง conflict of interest มาก หวังว่าจะไม่มีเรื่องนี้กับระดับหัวหน้าฝ่ายนะคะ
ไม่มีแน่นอนค่ะ <laughs> ไม่มี
อย่าให้ใครรู้เด็ดขาด
วายไม่ได้ชอบรัน แล้วรันก็ไม่ได้ชอบวาย ดังนั้นเราสองคนก็ไม่ได้คบกัน แต่เราก็เป็นอย่างอื่นได้นี่
เป็น friend with benefit กันเหรอ
เป็น enemy with benefit ไงที่เขาบอก
โอ้
ว้าย
ว้า
เอ้า
โอ้ย
ต่อไปนี้นะ พี่จะไม่ยอมใครอีกแล้วฆ่าได้ฆ่า
แก้ไฟล์นี้ให้หน่อยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ อันไหนคะ
ค่ะได้ค่ะ
อย่าบอกนะ ว่ารันกำลังหึงอ่ะ
ฉันรู้นะว่าเธอปิดบังอะไรพี่วายอยู่
โอ้โหกระปุกใส่สี
ใส่สี
เฮ้ยเจนนี่พี่สาว
คุณไม่เหมาะกับบริษัทนี้หรอกค่ะ คุณลัน
รัน ถ้ามันหนักเกินไปอ่ะ ความสัมพันธ์นี้มันหยุดได้นะ
ถ้าใครรู้สึกก่อนมันก็ไม่ healthy แล้วล่ะ
แล้วมีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันเป็น Friends with Benefit กับคนที่เป็นศัตรู หรือพูดให้ถูกก็คือ Enemies with Benefit
เอ้ย ตายแล้ว
อืมน่าสนใจ
จอจอจอ
มันน่าสนใจอ่ะ
แต่ดูนี่แหละแต่ดูอันเนี้ยลายเซ็นเปลี่ยนนะสำหรับทีมงานที่ทำเรื่องเนี้ย
เฮ้ย รันไม่ชอบวายเหรอ
ดูแทบไม่ออกนะว่าเป็นทีมงานเดียวกันกับ พี่น้องพี่น้องสาวหายนะ
โอ้ยจริงเหรอ
ก็คือ
เอาเหรอ
พี่ต้นเหรอ
ก็คือทีมสแนปเหมือนเดิม
โอ้เอ้ยสีสวยเนาะสีมีความแบบสดใสมากเลย
เออ
สีมันจัดจ้าน
อ่ะ
ความต่างเนี่ยเห็นความต่างชัดเจนเลยเห็นปะ
อ่ะ
ก็น้องก็
ตอนแรกนึกว่าแบบมันจะเกี่ยวกับพวกแบบเออแฟชั่นหรืออะไรอย่างนี้ซะอีก
อืม
เออแต่มาเป็นแบบว่าฝ่ายขายกับบัญชีเนอะ
เพราะบางทีก็ต้องเยียบีไงอืม
บัญช เป็นศัตรูกับทุกแผนกอะ
มันก็ต้อง budget อะไรอย่างงี้ป่ะ
สนุกอยู่นะ
แต่เขาต้องละเอียดไงคือเขาปล่อยไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใช่
จริง
แต่จะบอกว่าพี่บัญชีเนี่ยเวลาไป outing สนุกสุด
ปลดปล่อยใช่ไหม
ใช่
ก็นี่ไงก็เหมือนยายวายนี่ไงเมาแล้วก็เปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเลยเห็นไหมล่ะ
โอ้ทำงานเครียดนะ
เออ เวลาหลังเลิกงานเนี่ยบัญชีเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งชอบฉันชอบ
เฮ้ยแต่จริงๆมาในมาดนี้บทบาทแบบนี้
จริงๆนี่คือชื่อน้องใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าคำว่าจริงๆน้อง
ชื่อน้องชื่อน้อง ชื่อน้อง
โอ้ยเธอแจนเฮเท่มากเลยอะแบบโอ้ย
จริง
ชอบอะ
แล้ว มีคู่อื่นด้วยนะมีกระปุกกับไซซีด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ที่
มีกระปุกไซซีกระปุกไซซีเราเห็นแบบชิมชิมกันมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะกระปุกไซซี
ใช่กระปุกใส่สี
อืม
อืม
แต่ว่าก็ดีใจดีใจที่แจนเฮมีคู่แล้ว
ใช่ น่าดูว่า
ดีดี
ต้องรอดู
เป็นอีกเรื่องที่น่าดู
มันเป็นแนวเบาสมองนิดหน่อยแบบ เขาเรียกอะไร comedy อ่ะ
comedy แต่แซบนะยะ
เออ
เป็น Enemies with Benefit
เรา เรายังไม่เคยเห็นสแนปทำ comedy แบบนี้นะ
ใช่ก็ถึงบอกไงว่า มันเป็นช่องใหม่ของ Snap เลยนะเท่าที่นึกออกเนาะ
เออ
Snap ยังไม่เคยทำเวนี้
เราเคยเห็นตอนเขาทำอะไรนะที่ บ้านอะไรนะเรื่องอะไรวะ
อุ อุโต
ไม่ใช่พลูโต อีกเรื่องหนึ่งอะที่แบบ หลายๆคู่เหมือนกัน
พลอย
เออพลอยมาถึงรุ่นพลอยอะไรอย่างเงี้ย
แต่นั้นก็ไม่มาไง
คือรุ่นพลอยมันก็ไม่มันไม่เชิง
มันไม่เชิง comedy
comedy ขนาดนั้นเนี่ย
อืม
เออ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 
เออแต่อันนี้มันจะน่าจะ
ก็ดีแล้วมันท้าทายมันก็ท้าทายกับ
comedy เป็นหลักเลย
Snap เหมือนกันไง
ถูกถูกถูก
อืม
เออ
แต่เชื่อใน
และอะไรที่มันปิดปิดบังบังอย่างเงี้ยมันแบบ
อื ม
เออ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 เนาะแบบความปิดๆบังๆความแบบจะเฉลยไม่เฉลยจะอะไรแงจะ
จะโดนจับได้หรืออะไร
เออ อะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งมียายมาด้วยเนี่ยยายจะชอบแบบหืมหืม
ถูก มียายแล้ว
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีพี่ก๊อฟด้วยเมื่อกี้
ใช่อ๋อแต่
ใช่
บริษัทเนี้ยเมื่อกี้เห็น conflict of interest ไม่ได้เลยเนาะโดนไล่ออกเลยเก็บของสุดฤทธิ์
ถูก ถูก
ใช่นางก็เลยแบบป้า
เออ แล้วก็เออมียายพี่ก๊อฟมีพี่เลโอด้วยมีแม่แหม่มด้วย
จะไม่ได้เป็น ใช่โอ้โห
ปัง ต้องแซบต้อง
สุด
น่าดูอีกแล้วเหรอเรื่องนี้น่าดูอีกแล้วเหรอ
แซบ สุดๆค่ะแจนจริงๆค่ะ
แล้วนี่เรื่องที่ 20แล้วนะ
โอ้แจนจริงๆอร่อยเชื่อฉันหลังจากที่ชิมมาในไพลอต
เรื่องที่20 แล้ว
จริงจริง
งั้นเราไปเรื่องที่21ไหมว่าจะน่าดูหรือเปล่า
ใช่ เรื่องนี้ได้ข่าวว่าดราม่า ดราม่า
หมายถึงดราม่านอกจอ
เอ้ยเรื่องนี้
ไม่ใช่สิ
อ๋อ
อ๋อ
แนวซีรีส์
เอ๊ะเคียงมังกรดิ Invisible Dragon
ดราม่าแบบว่าเขาน้ำตา
มันน่าจะออกแนวแบบจีนจีนเหรอ
สายเลือดป่ะเออจีนจีนสายเลือดสายเลือดหน่อยไหม
อะถ้าจีนแล้วแนวดราม่าฉันจะนึกถึงพระจันทร์มันไก่นะแนวนั้นนะ
อืมหรือเปล่า
ไปดูกันไปดูกัน
ได้ อุ๊ยไอตูด
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
อ๋อ ขอต่อ
เขาตาม
มังกรบินอยู่บนฟ้า สิงโตก็ยิ่งใหญ่สมเป็นเจ้าป่า หมาก็คงทำได้แค่เฝ้าศาลเจ้า แต่หมาตัวนี้ จะคอยวิ่งตามสิงโตเสมอ
โหหล่อมาก
มองลงมาเมื่อไหร่ก็เจอ
องค์เรือมังกรเหรอ
โอ้
ทำไมถึงอยากเป็นนักไอหัวสิงโตเนี่ย
เฮียเอิญจะได้มองเห็นคุณบ้างไง
วันหนึ่ง เอิญจะต้องทำให้มังกรมีชีวิตแทนป่า
มังกรที่ไม่มีเลือดมังกร มันจะไปมีชีวิตได้ยังไง ทำไมเจ้ถึงไม่ทำ เจ้ต่างหากที่มีเลือดมังกรของป้า เอิญมันก็เป็นแค่เด็กที่ป้าเก็บมาเลี้ยง
ไม่ใช่ลูกแท้
แสดงว่า
เลือดมันไม่สำคัญเท่าหัวใจหรอก
แล้วถ้าหัวใจของเอิญมันไม่ได้อยู่ที่มังกรเหรอเจ้
วันหนึ่งอ่ะเฮียเอิญก็จะได้เป็นมังกรผู้ยิ่งใหญ่
แค่สิงโตยังแทบไม่รอดเลยย่อ
อีกเหรอ
อีก
ทำให้ดูเลยดิ
เนียนเลยนะ
เดี๋ยวคุณจะเป็นหางเฮียเอิญเอง
ใช่ ตัวนิดเดียว จะยกเฮียเอิญไหวเหรอ
เดี๋ยวเฮียเป็นหางให้คุณเอง 2 3ถ้าอยากเป็นสิงโต ต้องคำรามให้เป็นอย่างงอ
น่ารัก ว้าย
หมดเวลาเล่นสนุกแล้ว ทางลอดทางเดียวของมังกรเทียมฟ้า คือต้องรวมกับเหนือเวหา
แต่ป้าไม่เคยไว้ใจพวกมันไม่ใช่เหรอ
จงเก็บเพื่อนไว้ใกล้ตัว แต่เก็บศัตรูไว้ใกล้กว่า
ถ้ามึงอยากเป็นตัวจริง มึงก็ต้องอยู่กับตัวจริงเท่านั้น
เอิญต้องตัดสินใจได้ตัวเองแล้ว
พี่ใบหล่อมาก
มึงต้องเลือกระหว่างหัวใจกับบุญคุณ
อย่าลืมว่าชีวิตคนทั้งคณะขึ้นอยู่กับเอิญคนเดียวนะ
กูไม่เคยอยากเป็นมังกร ไม่มีใครเข้าใจมังกรที่มีตัวตนอย่างเรา เท่าเราสองคนหรอก
ขนลุก
จะอยากเป็นหงส์หรือมังกร ป้าเคยสนใจด้วยเหรอ
สิงก็ต้องคู่กับสิง
ดราม่าน้ำตาน้อง
หมาก็ต้องอยู่ส่วนหมา
แล้วงานถนัด
โอ้ขนลุกอ่ะ
เบิร์ดต้องตามเลย
เพื่อจะสนใจหมาอย่างคุณทำไมเนี่ย
ไม่มีหมา ไม่มีสิ่งอะไรทั้งนั้นแหละ มีแค่เฮียกับคุณ ที่จริงเฮียไม่ชอบยกหัวสิงโตขึ้นเลย
แล้วให้เอิญยกทำไมอ่ะ
ก็เพราะคุณอยู่ตรงนั้นไง
หมาตัวนี้จะอยู่เคียงมังกรตลอดไป เล่นกับหมา ระวังหมาเลียปากนะ
ว้าว
แล้วนางก็เลียจริง
เฮ้ย นี่ pilot หรอ
ขนลุกมาก
ถ่ายสวยมากอ่ะ pilot อ่ะ
โคตรโคตรแล้วดูแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบ
เฮ้ยขนลุกขนลุกกับ pilot มากแบบถ่ายสวยแบบสวยมากๆอ่ะ
แล้วคือดูแล้ว location มีแค่ที่ศาลเจ้าอย่างเดียวเลยด้วยนะ
อืม
เหรออืมอืมอืม
แต่เขาถ่ายเป็นมุมนั้นมุมนี้ซีนนั้น close up แคบมุมกว้างแค่นั้นเลยอ่ะ
จริง
คือ
แล้วจังหวะที่เพลงขึ้นอ่ะโอ้โห
ใช่คือ นี่คือขนลุกมาก
ขนลุก
จริง
อ๋อเดี๋ยวนะคือกำลังพยายามปฏิปต่อเรื่องราวอยู่นั่นหมายความว่าตัวของเฟิร์ส
อืม
เป็นลูกเลี้ยงของคณะเชิดสิงโต
เออก็คือของพี่ชาย
อ่า
ซึ่งกำลังจะถูกฝึกให้เชิดตัวมังกรอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่
ใช
อันนี้คือส่วนตัวไม่รู้ว่าอ๋อคือตัวสิงโตกับตัวมังกรคือคนละตัวกัน
่
ตัวหัวตัวหัว
ถูกไหม
ตัวหัวมังกร
เพราะว่าถ้าสิงโตเขาจะต้องเป็นไม้อย่างนี้ป่ะที่แบบปึ๊ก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 อ่ะ
อ่า
ตัวหัวก็คือต้องเป็นหัวมังกรอ่ะเพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นตัวใช่ไหมมันจะมีคนที่นั่งอยู่บนคออ่ะคนหนึ่งเพื่อที่จะเป็นหัวมังกร
อ๋อ ไม่คือนึกออกแล้วถ้าสิงโตก็จะแบบอย่างนี้ใช่ใช่
อ๋อเหรอ เออถ้าสิงโตมันจะปึ๊บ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 เงี้ย
เออ
เออแต่ถ้าเป็นมังกรก็จะเป็น
แต่ถ้าเป็นมังกรมันจะเป็น
เอ้ยหั
ไม้ปะ
ไม้
วสิงโตเออพูดผิดหัวสิงโตเออมันจะนั่งอยู่บนคอคนที่นั่งอยู่บนคออ่ะคือตัวที่เฟิร์สต้องฝึกเป็นตัวนั้น
อืม ไม่ไม่คือส่วนตัวเพราะคือแอบงงไงว่าแบบมังกร แต่ว่าที่เห็นนะคือเห็นเขาเชิดสิงโตไม่ใช่มังกรเออ
ก็สิงโต ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็จะมีความแบบสายเลือดเข้ามาเกี่ยวเนาะ กับพี่น้ำต
อืม
อืม
าล
แล้วก็ถ้าดูแล้วคือ
พี่น้ำตาลแสดงว่าพี่น้ำตาลเป็นลูกแท้
เป็นลูกจริง
ใช่แล้วดูแล้ว ก็คือพ่อจะจับคู่ให้ด้วย เอิญกับพี่ไบร์ทอ่ะ
ๆอ๋อ จริงเหรอ
ก็ที่เขามันมีประโยคนึงบอกว่าอยู่ที่ว่ามึงจะเลือกความรู้สึกหรือเอ้ยอะไรนะหัวบุญคุณหรือว่าความรู้สึกไง
อืม อืม
แล้วมันมีซีนหนึ่งที่เขาใส่ชุดสูทเดินเข้าไปในศาลเจ้าเห็นปะสองคนอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือขอตอเป็นน้องเด็กที่อยู่ในศาลเจ้าอย่างนี้เหรอแบบ
เออไม่รู้ว่าตัวละครของเขาตังอ่ะเกี่ยวข้องอะไรกับคณะสิงโตนี้
อาจจะเป็นลูกจ้างในศาลเจ้าแบบหรือเปล่าแบบ
อะไรแบบนั้น
เอออะไรเอออัน
อะไรแบบนี้หรือ
นาง
นั้นก็ไม่รู้เหมือน
เปล่า
ก็เลยเปรียบตัวเองเป็นหมาตัวหนึ่งที่อยู่ใน
กัน
เออเป็นหมา
ศาลเจ้าไง
แต่หมาเลียปากนะเธอ
ชอบตรงนี้
เหมือนเคยไปเห็นใน X หรือในที่ไหนไม่รู้ว่าเขาตังพูดว่าซีนเนี้ยมีคนสอนนางมา แต่จำไม่ได้แล้วว่าใครสอนน่ะเหมือนมีใครพูดบอกให้นางทำแบบนี้อะ
ใคร
อืม
แอนต้องรบกวนแฟนช่องละคอมเมนต์บอกทีฉันอยากรู้ว่าใครสอน
จำไม่ได้ เออต้องไปหาว่าเขาตังเคยบอกว่ามีคนบอกว่า ให้ทำแบบนี้แล้วนางก็เอามาใช้
แล้วก็รบกวน
ใครเป็นคนสอนจะให้รางวัล
รบกวนย่าย่ายายาอย่าให้ยูสุมูมุเห็นซีนนี้ หลานยังเด็ก
<laughs>
หลานยังเด็กอยู่มาก
หลานยังเด็กอยู่มากแต่ว่าเดินเข้าประตูไม่ได้แล้ว
<laughs>
เออยัง
ก็นี่ไงถ้าจะหาฐานสิงโตอ่ะ
ต้องเอายูซูมูมาเหรอ
ใช่
แล้วงานนี้เอ้ยไม่ใช่งานนี้เรื่องนี้เป็นผลงานของ คุณจ่ายศศินีจ้า
อ๋อพี่จ๋า
อืม
อ่า
คนที่เม็ดเราไว้ว่าไม่มางานวันนั้นน่ะ
เม็ดเยอะนะ
แต่ฉันเจอ
พี่ไปเที่ยวใช่ไหมไปเที่ยว
อืมพี่เที่ยวอยู่พี่ไม่ได้ไป สรุปแล้วก็ไปโผล่ที่งานอยู่ดี
อืม
แต่ซีรีส์ออกมาน่าดูให้อภัย
อาจจะอย่างนั้นก็ดีใจที่มี
แต่ซีรีส์ออกมา
เออ
ผลงานพี่จ๋าอีกหนึ่ง
น่าดูเออให้อภัย
อ๋อยแล้วก็เป็นพี่จ๋าเคยบอกนะว่าอยากร่วมงานกับเฟิร์สข้าว
ร่วมงานกับเฟิร์สข้าวตัง
กับเฟิร์สข้าวตัง
ตัง
เหมือนเขาหินเราแล้วแหละตอนนั้นน่ะเชื่อเถอะ
ได้เลย
ใช่ไหม
อ๋อนี่คือมี plan อยู่แล้วแต่ก็แค่แบบ
เออเชื่อเถอะฉันว่าเขาหินไว้ว่าเขาอยากงานร่วมงานกับเฟิร์สข้าวตังแล้วเขาได้มาแล้วไงนึกออกปะ
อ่าแต่แซงว่ายาก
เออแสดงว่าอยาก
เอ อ ตอนนั้นเราก็นึกว่าอ๋อเออแค่พูดเปรยๆว่าอยากแล้วเดี๋ยวแบบเออพี่ออฟจัดให้หรือเปล่าอย่างนี้
แซงว่าพูดเอาแค่ง่ายเอาแค่นี้แซงว่าพูดซึ่งเขาอยากทำงานด้วยจริงๆแล้วเขาก็ได้มาแล้วด้วยแต่เขาแซงว่าพูดว่าเขาอยากทำงานกับ
เออเหอะ
เออ
ทำเป็นเหมือนว่ายังไม่ได้มาอะไรอย่างนี้ไง
แจ้งว่าผ้ากุ้ง
นั่นแหละ <laughs>
นี่แหละแก้วมังกรของจริง
โอเคให้อภัยพอคือซีรีส์ทำแค่ตัด pilot อย่างที่ป้าบอกตัดออกมาดีมาก ก็คือ
สวย
แล้วก็จะให้อภัยมากกว่านี้คือเปิดมามกราแล้วได้ดูเลย
ให้อภัย
ฮะ
งั้นก็โกรธต่อไปเถอะพี่จ๋าบอก
ให้อภัย
พี่จะบอก เชิญโกรธได้เลยค่ะ
<laughs> เอองั้นมึงโกรธกูต่อไปเถอะค่ะ
<laughs> เฮ้ย
เออ
น่าดูอีกแล้วอะแล้วเรื่องเนี้ยคือเชื่อว่าถ้าใครเป็นสายเจ้าน้ำตา ได้ดู
ได้เลย
เนาะคือ
แน่นอน
อย่างที่เราบอกอย่างที่เราคุยกันเนาะมันเป็นงานถนัดของเฟิร์สข้าวตังมากๆนะงานแบบซีรีส์ดราม่าอะไรแบบเนี้ยดราม่าหนักๆจัดๆอย่างเงี้ยโอ้โหสองคนเนี้ย คือตัวเต็งเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงดราม่าก็ต้องนึกถึงสองคนนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะถ้าจะทำซีรีส์ดราม่าชื่อแรกที่พูดมาก็ต้องเป็นเฟิร์สข้าวตังแหละ
จริง
ถูก ถูก
โอ้ย
จริง
ขนลุกชอบ
เนี่ยเออพอพูดถึงแล้วก็ขนลุก
เนาะก็เอาเป็นว่าสามเรื่องของวันนี้ก็หลากรสครบรสทุกคน
หลายอารมณ์จริงๆเออวันนี้อืม
ถูก ซึ่งพี่ไบร์ทมาสองเรื่อง
happy มาก
ครับ
<laughs> ก็ออกนอกหน้ามากคนนั้น
เนาะแล้วนะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า EP ที่เท่าไหร่นะ EP ที่8ก็จะตามมาเร็วๆนี้อีก3เรื่องนะทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้พวกเรา3คนกับ3เรื่องนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใน EP หน้านะครับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครั
<laughs> สวัสดีคร
บ
สวัสดีครับ
ับบ๊าย
บ๊าย